กราบสวัสดีกับบรรดาพ่อแม่พี่น้อง และ FC ทุกท่าน ที่อยู่ในประเทศและต่างประเทศ วันนี้ผมก็ขอความยินดีเข้าสู่ช่องสายปันกินเที่ยวเพื่อสุขภาพครับ วันนี้ผมก็ได้มาถ่ายทำที่พิธี ในบ้านกอดยาว หมู่ 14 ตำบลแม่ข้าวต้มอำเภอเมือง จังหวัดเชียงรายครับ วันนี้ผมก็จะถ่ายภาพรวมในการที่เปิ้นมาเจริญภาวนาและสมถกรรมฐานที่นี่ครับ ถ่ายภาพรวมให้พ่อแม่พี่น้องได้ดูครับ ครับ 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 โอเคครับ ขอบคุณครับ ที่จับกล้องผมครับ ครับ ขอบคุณครับน้องครับ ครับ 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 พ่อแม่พี่น้องครับ วันนี้ผมก็ได้มาอยู่ที่ฌาปนกิจสถาน ของบ้านหมู่ 14 ตำบลแม่ข้าวต้ม อำเภอเมือง จังหวัดเชียงรายครับ วันนี้ก็ทางคณะศรัทธาหมู่บ้านหมู่ 14 วัดสันโมงทอง เปิ้นก็ได้มาทำการเจริญภาวนา สมถกรรมฐานครับ เนี่ยครับ ภาพรวมครับ ในสถานที่เปิ้นจัดพิธีงานครับ วันนี้ผมก็ได้มาถ่ายทำครับ เนี่ยครับ ภาพรวมในป่าจ๊าครับ ที่เปิ้นทำพิธีนะครับ บรรยากาศภาพรวมครับ วันนี้ผมก็ได้มีโอกาสมาถ่ายทำครับ ถ้าพ่อแม่พี่น้องก็คนไหนอยู่ทางใกล้หรือไกลนี่ ถ้าว่าอยากจะมาร่วมทำบุญกับเปิ้นนี่ก็ได้ครับ คณะศรัทธาวัดสันโมงทองครับ นี่ครับ นี่ครับอาจารย์ครับ เนี่ยวันนี้ผมก็ได้มาถ่ายภาพรวมครับ เนี่ยเปิ้นจะทำพิธีกันหลายวันอยู่ครับ เนี่ยวันนี้ผมก็ได้มาถ่ายครับ
แล้วก็ยืนพิจารณาว่า เจ้ากรรมเอ๋ย กรรมเช่นนี้เจ้าเคยทำหรือไม่ หากเจ้าการมันถึงพร้อมแล้วก็ตามยถากรรม มิใช่การถึงพร้อมแล้วคือ ไม่เคยทำเวรกันมาแต่ปางก่อน ก็ขอปฏิปทาของข้าพเจ้า จงเป็นไปในศาสนาอย่าได้ขัด
สวัสดีครับ ป้อหลวงครับ ผม
เสร็จแล้วก็นั่งลง
ใค่ว่าสัมภาษณ์สักเล็กน้อยครับ ความเป๋นมาเป๋นไปของก๋านจัดงานนี่นะครับเนาะ ครับ เริ่มตั้งแต่วันหยังนะครับ
เริ่มตั้งแต่พระภิกษุสามเณรเริ่มมาเมื่อวันที่ 9 ตอนเย็น ครับ แล้วแต่วันที่ 10 เมื่อตะวาเนี่ย เริ่มออกบิณฑบาตของในตำบลแม่ข้าวต้มนี่ก่อน แต่ละหมู่บ้าน ครับ แล้วก็ตำบลท่าข้าวเปลือก เห็นเมื่อตะวานี่ แต่วันนี้อะไปตำบลริมกก แล้วก็ตำบลแม่ข้าวต้ม วันนี้ แล้วก็วันพรุ่งนี้ก็อยู่ในเขตของตำบลแม่ข้าวต้มอยู่ จะเข้าบ้านหมู่ 3 ตำบลแม่ข้าวต้ม แล้วหมู่ 23 สุดอำสาย แต่ละสองสาย สายนึ่งก็ไปเข้าตี้แม่ข้าวต้มหมู่ 3 แล้วก็พ้นมาหาหมู่ 23 มาถึงหน้า อบต. แล้วก็ถึงหน้าอนามัยแม่ข้าวต้ม อีกแหมอีกสายนึ่งก็อยู่ จะเริ่มตั้งแต่สี่แยกแม่ข้าวต้ม สี่แยกไฟแดงแม่ข้าวต้ม แล้วก็บิณฑบาตมาต๋ามถนนเส้นใหญ่ มาถึงหน้าวัดเกต ก็เข้าไปหาบ้านแม่ข้าวต้ม บ้านเหล่าหมู่ 1 นะครับ ก็สิ้นสุดตี้ใบพัด แล้ววันตี้ 13 ต๋อนเจ๊านะครับ ก็เข้าไปตำบลบ้านดู่ จะเข้าตี้ร้านอาหารภูพันธ์นะครับ ตี้บ้านปางลาว หมู่ 10 บ้านดู่ พ้นมาหา เลยมาหาตี้หลังวัดบ้านดู่ จะออกไปต๋ามบ้านป่าสัก บ้านป่าสักไก่ แล้วก็บ้านป่ากุนะครับ ออกมาหาตี้ใบพัด ชุดแรก เหลืออีกชุดนึ่งนะครับ ก็เข้าตี้บ้านตี้เนี่ยหลังกาดบ้านดู่นะครับ เข้าตี้หน้ากาดบ้าน จอดหน้าหลังกาดบ้านดู่ แล้วเข้าตี้หน้ากาดบ้านดู่ พดบ้านป่าไร่เนาะ แล้วก็ไปหาหน้าเทศบาลบ้านโป่ง แล้วก็บ้านโป่งภูแล หมู่ 18 บ้านกำนันสุชาตินะครับ ก็สิ้นสุดวันตี้ 10 แล้วก็วันตี้ 14 14 นี่ก็เป๋นวันสุดท้ายเนาะ ก็ไปเริ่มตั้งแต่เวียงก๋าง เอาวัดใก้ๆ นะครับ บ้านหมู่บ้านใก้ๆ บ้านเวียงก๋างหมู่ 21 มาเถิงบ้านเวียงหอม บ้านเวียงก๋างหมู่ 11 เหมือนเดียวกั๋น แล้วมาจุดจบอยู่ตี้สุสานอยู่ตี้ป่าจ๊านี่ แหมสายนึ่ง ก็ไปเริ่มบ้านโลกป่าห้า หมู่ 7 และหมู่ 22 แหมรอบนึ่งนะครับ ก็มา ก็เป๋นว่าวัดบ้านปี้บ้านน้องเนาะ ของหมู่ 22 และหมู่ 7 ของบ้านโลกป่าห้านี่วัดเก๊านะครับ เพราะว่าบ้านปี้บ้านน้องเขาก็ต้องมาร่วมกั๋นนะครับ ดังนั้นก็แต่ศรัทธาของบ้านกอดยาวเนี่ยก็มาตักบาตรในป่าจ๊าในวันตี้ 14 ก็คือว่าตักบาตรแล้วเรื่องพระ เรื่องอาหาร เรื่องเพลในพระสงฆ์ก็จบนะครับ ในวันนั้นวันตี้ 14
ครับ รวมมีกี่แล้ว มีกี่วันครับ นี่จัดนี่ครับ
รวมเนี่ย 4 5 วันครับ
ครับ ครับ
ครับ รวมแล้ว 5 วัน
จะใดก็ขอป้อหลวงเจิญป้อแม่ปี้น้องมาทำบุญร่วมกั๋นเนาะครับเนาะ
ครับ วัตถุประสงค์นะครับ ตี้ทางพระภิกษุสงฆ์และพระคุณเจ้า วัตถุประสงค์นี่เปิ้นจะสร้างรั้วป่าจ๊า หรือว่ากำแพงป่าจ๊านะครับ แวดล้อมแวด เพราะว่าป่าจ๊ามันก็ก่ำลังเริ่มไอ้ถมดินถมหยังขึ้นมาแล้วบ่มีรั้วนะครับ ทางพระคุณเจ้าเปิ้นก็เล็งเห็นความสำคัญของหมู่บ้าน และมีบารมีของพระคุณเจ้าเปิ้นก็จะมาจ้วยกั๋นสร้างนะครับ รั้วป่าจ๊า ถ้ามันเหลือนะครับ ถ้าสร้างรั้วป่าจ๊ามันเหลือ แล้วเปิ้นจะทำต่อศาลาป่าจ๊ามันเสร็จนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ
ครับ ครับ จะใดครับ แล้วเนี่ย ต๋ามตี้ป้อหลวงเปิ้นจวนเจิญป้อแม่ปี้น้องบ้านเฮา บ่ว่าอยู่ใก้อยู่ไก๋นะครับ ป้อหลวงเนาะ ก็คือขอเจิญมาทำบุญร่วมกั๋นได้เลยครับ พอดีวันนี้ผมก็ได้มีโอกาสมาถ่ายทำในยูทูบช่องสายปันกิ๋นเที่ยวเพื่อสุขภาพครับ จะใดป้อแม่ปี้น้องก็ขอเจิญจวนติดต๋ามช่องสายปันกิ๋นเที่ยวนะครับ คือช่องของหมู่บ้านเฮาครับ ใผว่ามีก๋านมีงานหยังต้องก๋าน ยูทูบเบอร์จะไปถ่ายทำอย่างก็เจิญได้ครับ เนี่ยติดต่อป้อหลวงสงฆ์หรือว่ามีก๋านมีงานอย่างนี้นะเกี่ยวกับ บ่ว่าใกล้ว่าไก๋ครับ ผมยินดีตี้จะฮับใจ๊ป้อแม่ปี้น้องหรือว่า FC ทุกท่านครับ เนี่ยครับ วันนี้ผมก็ได้มีโอกาสมาถ่ายทำครับ ผมก็ขอขอบคุณป้อหลวงประสงค์ นันทชูนะครับ หมู่ 14 เนี่ย ผู้นำในหมู่บ้านหมู่ 14 ครับ บ้านกอดยาว ตำบลแม่ข้าวต้ม อำเภอเมือง จังหวัดเจียงฮายครับ เนี่ยครับ ภาพรวมครับ พ่อแม่พี่น้องมีเวลาก็มาแวะร่วมทำบุญได้เลยครับ เนี่ยครับ วัตถุประสงค์ก็คือเปิ้นยังตี้ป้อหลวงเปิ้นเกริ่นมานั่นครับ ครับ เนี่ยผมก็ได้มาถ่ายภาพรวมครับวันนี้ครับ เนี่ยครับ บรรยากาศในงานตี้พระสงฆ์นะครับ กำลังจะเริ่มทำพิธีครับ ในการเจริญภาวนาหรือว่าสมถะกรรมฐานครับ ในฌาปนกิจสถานของหมู่บ้าน
อิมินา สักกาเรนะ พุทธัง อภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ธัมมัง อภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ สังฆัง อภิปูชยามะ อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวา
เนี่ยครับ ในบริเวณตี้ฌาปนกิจสถานครับ หมู่บ้านกอดยาวครับ เนี่ย วัตถุประสงค์ก็คือเปิ้นอยากได้ทุนทรัพย์มาก๋านมาล้อมรั้วครับ เนี่ยครับ วันนี้ผมก็ช่องสายปันกิ๋นเที่ยวก็ได้มีโอกาสมาถ่ายทำลงยูทูบครับ
ภะคะว โต สาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
นี่ครับ บริเวณในพิธี
หันทะมะยัง พุทธัสสะ ภะคะวะโต ปุพพภาคะนะมะการัง กะโรมะเส นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
เนี่ยครับ บริเวณในงานที่พระสงฆ์ทำพิธีครับ สวดเจริญ
โต
สมถกรรมฐานครับ
สัมมาสัมพุทธัสสะ
โอเคครับ ผมก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง และเอฟซีทุกท่านครับ
อะระหะโต
ที่ได้มาถ่ายทำวันนี้ครับ จะได้ก็ขอเชิญชวนติดตามช่องสายปัน
อิติ
เที่ยวเพื่อสุขภาพนะครับ
ภะคะวา
โอเคครับ ขอบคุณครับ
อะระหัง